โนดมะเขือส้มหรือว่าข้าวมะเขือส้มข้าวคลุกมะเขือส้มนะคะ ทุกคน นี่วันนี้น้องๆทำกินนะคะ ทุกคนน่ากินมาก แล้วก็เราจะเอาผัก กระเทียมโรยหน้านะคะ นี่แล้วก็กินกับต้นหอมแบบนี้ นี่ก็คือข้าวโนดมะเขือส้มคือภาษาไทยใหญ่นะคะ ทุกคน น่ากินไหมล่ะคะกินกับแคบหมูนะ นี่กระเทียมเจียวมีเป็นถ้วยเลยทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะแกงไก่นะคะ ทุกคน อันนี้คือไก่เมืองสองตัวนะคะ เราจะแกงไก่เมือง
ถามว่าวันนั้น
นี่พริกแกงพริกแกงเราก็ทำเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่เราก็จะมีผัก
อืมอีน่ะยืนหลังยืนมันยืนเยื้องหัวมา
นี่นะคะทุกคน
เออ ปีปีบินได้ไปที่มันออกมันยืน
โอ้โหน้ำมันหมด
ว่าแต่งแน่หรือขี้แน่หรือขี้กัน
น้ำมันมันเหลือนิดเดียว ใส่นิดเดียวก็พอ เราจะเอาไก่ไปคั่วก่อนนะคะ ว้าว นี่ไม่ได้เยอะนะคะเจ้านาย นี่มันเหลือก้นขวดเอง <laughs> เดี๋ยวเขาจะบอกว่าใส่น้ำมันเยอะไม่ได้เยอะนะ นี่นี่นี่นิดเดียวเอง เพราะเจ้านายแอบรู้อยู่ เพราะเจ๊เราแอบรู้อยู่เพราะว่า เขาให้เรามาแกงให้ แกงไก่เมืองค่ะ
กินอะไรดี เข้ากันดีไหม
ไม่ได้เตรียมไว้แต่หลิวก็มีอีกทีหนึ่ง วันนี้เป็นหวัด วันนี้เป็นหวัด เพราะว่าไก่มันเยอะเราก็ต้องใส่เครื่องแกงไปอีกครึ่งหนึ่งนะคะ ความจริงแล้วเราก็ต้องเอามาคั่วน้ำมันนะคะ แต่ว่าน้ำมันเรามีนิดเดียว เอาลงไปอีกครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวมันจะไม่เข้มข้น
อีตัวนั้นมีจะกินอะไร
นี่นะคะ
เดี๋ยวกินยัง
ว้าว หอม กลิ่นหอมมากๆ คือมันไม่ได้น้อยเลยอะไก่เนี้ย เราจะเอาอันนี้ลงไปต้มด้วย มันจะหอม พริกเราก็เริ่มหอมหอมหอมมากเลยทุกคนนี่
สองแถว
เป็นหม้อเลย
เขาใส่ถ้วยเอาคนง่ายใส่จานเลย
หอมมาก
ที่มันยืดยืด
เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนหม้อนะคะทุกคน แล้วก็จะเอาใบมะกรูดใส่ลงไปด้วยว่า เพิ่มความหอม ใส่ลงไปเลย ฉีกเลยวันนี้ก่อนนะ ใส่ข่ากับใบมะกรูดเยอะๆ แล้วก็จะเอานี้ลงไปคั่วด้วยมันจะได้หอม รากผักชี นี่นะคะทุกคน แล้วก็จะคั่วให้หอมๆอีก แล้วค่อยๆใส่น้ำแล้วก็ ต้มไว้นะคะ หรือว่าตุ๋นไว้ประมาณ ถ้าไก่เมืองนี่ประมาณสองชั่วโมงนะคะ กว่าจะเปื่อย นี่ไก่ดำ ไก่เมืองแต่ว่าเป็นไก่ดำ ตีนดำเฉยๆมั้ง ไม่ได้น้อยนะคะ เป็นหม้อเลยค่ะทุกคน นี่นะคะ ถ้าเสร็จแล้ว ถ้าเราจะแกงเสร็จแล้ว เราก็จะใส่ ผักชีหอม ผักชีฝรั่งนะคะนี่เรายังไม่ได้ซอย นี่เราต้องไปซอยก่อน เดี๋ยวเราจะไปหั่นข่าเป็นแว่นๆ แล้วก็ลงไปต้ม วิธีแกงไก่เมืองของเรานะคะ ทุกคนก็ไม่ได้ยากอะไรมากนะคะ แต่ถ้าทำไม่เป็นก็ยากอยู่นะ นี่นะคะ ว้าว เต็มหม้อเลย ถ่ายหม้อเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน เพราะว่าหม้อหม้อกระทะมันจะตูนยากนะคะ แล้วเราก็ถ่ายมาในหม้อนี้เลย ใส่น้ำเลยนะคะ เพราะว่าเราต้องใส่น้ำเยอะนิดนึง ต้องตุ๋นอีกนาน วันนี้เราไม่มีฟักเขียวใส่นะคะ ทุกคนอาจจะไม่ได้ใส่เลย นี่เราก็ตุ๋นเลยนะคะ นี่ก็ผ่านไปสองชั่วโมงแล้วนะคะ ทุกคน เปิดฝาหม้อแล้ว ว้าว แล้วก็ตุ๋นแบบไฟอ่อนๆไว้นะคะ นี่ไม่มีน้ำมันเยอะนะคะ ทุกคนมีนิดเดียวนะนะคะ นี่นะคะ ทุกคน ทำจนเปื่อยมากๆ ไก่เมืองเราต้อง ต้มไว้ โอ้โห สองชั่วโมงนี้ไม่ก็ไม่ง่ายเลยนะคะ ทุกคน ถ้าใครจะกินพรุ่งนี้ก็ต้องทำไว้วันนี้อย่างเงี้ยนะคะ และ ถ้าสุดท้ายแล้วเราก็ต้องเฮงแก๊สแล้วล่ะ เราต้องเฮงแก๊สใส่ผักชี นี่ทุกคน ผักชี มีทั้งผักชีไทย แล้วก็ผักชีฝรั่ง ผักชีฝรั่งของเราก็ใช้เยอะนิดนึงนะคะ ทุกคน ก็ใส่ลงไปแค่นี้แหละ ได้แกงไก่เมืองที่อร่อย นี่นะคะ มันจะหอมมากๆ ขั้นตอนสุดท้ายก็ปิดแก๊สได้เลย นี่ใครอยากไปทำดูนะคะ ทุกคน แกงแบบนี้อร่อยมาก วันนี้เราไม่เราไม่ได้ใส่ฟักเขียวนะคะ นี่ ไก่เปื่อยดีมากๆนะคะ กินพรุ่งนี้ก็ได้กินวันนี้ก็ได้วันนี้เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว